ในป่าทึบทางตอนเหนือของแผ่นดินลุ่มแม่น้ำเย็น มีป่าผืนหนึ่งที่ผู้คนต่างหลีกเลี่ยงจะเข้าใกล้ ทั้งสัตว์ป่าและมนุษย์ต่างรู้กันดีว่า มีบางสิ่งอาศัยอยู่ในเงาไม้ บางสิ่งที่ยาวเกินจะวัดตัวได้ และเงียบงันเกินกว่าจะเป็นแค่สัตว์ธรรมดา ผู้คนเรียกมันว่าพญางูนารี งูยักษ์ที่ว่ากันว่าลำตัวยาวเท่ารถสิบล้อเรียงต่อกัน หัวใหญ่เท่าเรือ ดวงตาแดงสว่างในความมืด และเกล็ดบนตัวเป็นสีดำเขียวแวววาว ราวกับหินหยกเคลือบพิษ ใครที่เดินลึกเข้าไปในป่าโดยไม่เคารพ ก็จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เรื่องราวของพญางูถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น บางก็เป็นคำสาปของเจ้าแม่ผู้เฝ้าป่า บ้างก็เป็นผู้พิทักษ์ธรรมชาติ ที่ปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากความโลภของมนุษย์ ไม่มีใครรู้ความจริง เพราะไม่มีใครอยู่รอดกลับมาเล่าอย่างชัดเจน กระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อรามิน นักสำรวจหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันจะเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติภาคเหนือ เขาไม่เชื่อเรื่องตำนาน เขาเชื่อแต่แผนที่กับหลักเหตุผล เขานำทีมเข้าป่าลึกโดยไม่ฟังคำเตือนของชาวบ้าน ใช้เสียงดัง เคลียร์ทางด้วยเครื่องจักร เผาเศษไม้โดยไม่สนว่าสถานที่ตรงนั้นอาจเป็นเขตหวงห้ามตามความเชื่อ คืนแรกผ่านไปอย่างราบรื่น แต่คืนที่สองเริ่มมีเสียงประหลาดลอยมาตามลม เสียงเหมือนลมหายใจยาวๆ ที่สะเทือนพื้นเบาๆ ทุกคนในค่ายเริ่มรู้สึกอึดอัด เหงื่อไหลทั้งที่อากาศเย็น และในคืนที่สามขณะรามินยืนฉายไฟสำรวจริมลำธารเขาเห็นมัน แววตาสีแดงลอยนิ่งอยู่ในความมืด ก่อนจะค่อยๆปรากฏเงาร่างมหึมา งูยักษ์เลื้อยผ่านพุ่มไม้โดยไม่มีเสียง มันสูงเกินหัวมนุษย์ ลำตัวยาวจนมองไม่เห็นปลายสุด รามินยกไฟฉายส่อง แต่แสงไฟสะท้อนเกล็ดจนเขาต้องหรี่ตา และในวินาทีนั้นเอง งูยักษ์พุ่งเข้าใกล้ด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ แต่มันไม่กัดเขา มันเลื้อยวนรอบตัวเขาอย่างช้าๆ ดวงตาสีแดงจ้องลึกเข้าไปในจิตใจ ราวกับอ่านความคิด รามินทั้งหวาดกลัวและตกตะลึง เขาเห็นภาพหลอนซ้อนขึ้นในหัว ป่าที่ถูกเผา สัตว์ที่หนีตาย ต้นไม้ที่ล้ม เสียงร้องของธรรมชาติที่ไม่มีใครได้ยิน มันไม่ใช่เพียงสัตว์ แต่มันคือความโกรธของผืนป่าที่สะสมมานานจนกลายเป็นรูปร่าง ทันใดนั้นร่างงูยักษ์ก็เลื้อยออกไป ปล่อยรามินไว้กลางลำธาร เขาล้มลงหมดสติ เช้าวันถัดมา ทีมของเขาพบร่างรามินหมดสติแต่ปลอดภัย ข้างๆเขามีรอยเลื้อยของงูยักษ์เป็นวงกว้าง และไม่มีใครในทีมถูกทำร้ายเลย รามินฟื้นขึ้นมาด้วยแววตาเปลี่ยนไป เขาไม่พูดถึงงู ไม่พูดถึงสิ่งที่เห็น แต่กลับเดินทางกลับหมู่บ้านทันที และยกเลิกโครงการสำรวจทั้งหมด จากนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้าน ช่วยสร้างระบบป้องกันไฟป่า ปลูกต้นไม้ สอนเด็กๆเรื่องสมดุลธรรมชาติ และไม่เคยกลับเข้าไปในป่านั้นอีกเลย ผู้คนบอกว่าเขาเปลี่ยนไป เพราะได้มองตาแห่งป่า และบางคืนเมื่อหมอกลงจัด คนเฒ่าคนแก่ก็ยังพูดเบาๆว่าพญางูนารียังอยู่ เฝ้าดู เงียบงันอยู่ใต้พื้นดิน รอวันลุกขึ้นอีกครั้ง